ดูเพิ่น โอ้ เพิ่นได้หยังหลายแท้นี่นะ ตา โซมึงดูหยังหั่นนะ ได้หีบ ได้แนวตากซี้นอีก <laughs> ไป โทษ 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 เอาอย่างใหญ่เลยมื้อนี้
สบายดี FC ของ Savang Channel ทุกๆ ท่าน สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเลาะตลาดนัดมื้อวันหยุด หรือว่า Shopping flea market ว่าซั่น โอ้ มันอยากลมได้น้อยหนึ่งเนาะ ลมอยากแฮงบ่น้อยแล้ว ลมพัดอีหลีนะ เข้ามาฮอดปุ๊บ มันก็เฮาเห็นเขาเจ้าขายดอกไม้ เฮาว่าสิเบิ่งดอกไม้แล้วสิซื้อดอกไม้ไปปลูก อ้าว มาติดตามกันเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่เด้ อันนี้เท่าใดนี่ บวด อันนี้ดอกดาวเรืองบวดละ 4 ดอล ว้าย เป็นตาเอาอยู่ได้นี่เนาะ พอดีมาเจอดอกไม้ เฮาก็เลยถ่ายดอกไม้อยู่นี่โดนเติบ นี่มาเบิ่งดูเพิ่น ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ ว่าสิซื้อไปปลูก คือว่ายังเย็นอยู่แล้วเนาะ เลือกเบิ่งก็เป็นตาซื้ออยู่ เขาเจ้าขายเป็นบล็อก บล็อกหนึ่งก็ 4 ดอล มันก็ห้วย มีสี่ต้น ต้นละดอลเนาะ เฮามานี่ก็ 11 โมงปลายแล้วนี่นะ นี่ โอ้ ตัวนี้บด ตัวนี้ดอกนี่งาม 8 เหรียญตัวนี้ นี่ อันดอกอิหยังอันนี้ เขาเจ้าบ่เขียนไว้ มีแต่ว่า 8 ดอลว่าซั่น มีแต่ดอกไม้งามๆ FC เอ้ย นี่ดิ คันว่าเฮาสิซื้อไปปลูกยามนี้สะปัดลมมันยังหนาวอยู่นะ ว่าสิเบิ่ง สิเอาไปปลูก เบิ่งก่อน เลาะเบิ่งหน่อยหนึ่งก่อน ย้านว่ามันเย็นหลายแล้ว ย้านมันอันนั้น ย้านไปปลูกแล้วมันตายหั้นนะ ก็เลยว่า โอ้ย เลาะเบิ่งก่อนนี่ ตอน 11 โมงปลาย 12 โมงยังคนกำลังหลั่งมาเนาะ ตัวนี้เป็น flea market เวลาเฮาซื้อเครื่องหั้นนะ เฮาบ่ได้เสียภาษี ว่าคันอยู่บ้านเฮานะ คันอยู่นี่เขาเจ้าว่าบ่ได้เสีย tax เขาเอิ้นตลาดนัด อยู่นี่เขาเอิ้น flea market หรือว่าภาษาอันน่ะ ภาษาฝรั่งอยู่นี่เขาเอิ้นอีหยัง <clears throat> Marché aux puces ซั่นดอกเนาะ ภาษาฝรั่ง ภาษาอังกฤษสิแม่น flea market ภาษาลาวแม่นหยัง ภาษาลาว ตลาด โอ้ ภาษาไทยตลาดนัด โอ้ นี่ต้นนั่นเนี่ย ต้นนั้นหมากสตรอเบอรี่ตัวนี้ ต้นนี้นะ โอ้ เขาเจ้าเอามาขายสิ ภาษาฝรั่งมันต้นแฟร์ที่บอก นี่ โอ้ ดอกไม้สะออนแต่ดอกไม้ FC เอ้ย พุ้นนะ อยากเอาไปปลูก เดี๋ยวนี้มันอยากเย็นอยู่เว้ย คันแม่นท้ายเดือน 5 นี่เป็นตาปลูกอยู่ เอาไปปลูก คันมันหนาวมื้อเดียวละตายเลยเด้นี่นะ มีแต่ดอกไม้งามๆ เฮาก็เลยมายืนถ่ายอยู่นี่ซะก่อน เข้ามานี่ สะออนดอกไม้ หั่นดิ หมากสตรอเบอรี่นี่นะ ต้นหมากแฟร์นี่นะ โอ้ มีเสยห้วย เท่าใดแล้วนี่นะ บ่เห็นมีราคาเนาะ ซื้อไปห้อยไว้ได้กินหมากสุกย้อนได้นี่นะ <laughs> นี่คนก็ โอ้ มันตลาดขายเครื่องอยู่ข้างหน้า เฮายังบ่ไปถ่ายเด้ เฮาสะออนดอกไม้ก็เลยหยุดถ่ายดอกไม้ ย่างเข้ามาเห็นนี่นะ สวนดอกไม้นี่นะ เขาเจ้าขายเต็มอยู่นี่นี่ จักหน่อยเฮาสิแอคชั่นแล้ว แล้วเฮาสิไปเบิ่งอันน่ะ มีขายเครื่องมีหยัง สิเลาะเล่นซื่อๆ ดอก มาเลาะ เพื่ออยากได้หีบได้หยังจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าสิหีบบ่พอได้สี่หน่วย ต้องได้หีบ หีบขาดอยู่หน่วยหนึ่ง ซื้อหีบ นี่บรรยากาศ โอ้ย งามหลายดอกไม้นี่นะพุ้นนะ flea market มื้อนี้งามๆ นี่นะ แต่ว่ามันอยากลมวืดๆ นะ เสียงกดกาดกดกาดอยู่ ทีนี้ก็เลยว่าถือโอกาสแอคชั่นให้กับดอกไม้หน่อยหนึ่งเดียวซั่น มาถ่ายรูป ห้วย ก็อยากเข้ากล้องคือกันเนาะ จั่งได้ว่าไปถ่ายเอาแต่ไสมา ย้านว่าบ่มีเฮาหั่นนะ เฮาก็เลยถ่ายเฮาให้เบิ่งนำ จักหน่อยสิว่าเฮาไปเอารูปไสมาลงว่าสิ มาพากย์ใส่เอาบ่ ห้วย เฮาไปถ่ายอีหลีนี่แหละเนาะ เฮามาถ่ายเบิ่งมา ห้วย มันก็โอเคอยู่เด้ว่ามันอารมณ์ มาดามอยู่ใน ปล่อยเข้าไปในแต่ดุนละ เฮาก็เลยมาเห็นสวนดอกไม้นี่ มาถ่ายเอาดอกไม้เขาเจ้าอยู่นี่นะ เอา บัดนี้เฮาสิเข้าไปในลองเบิ่ง บัดนี้หลังจากออกจากสวนดอกไม้นะ สิเข้าไปในบึดหนึ่ง ไปเลาะเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่ เอา ตามมาเลย นี่เฮาย่างเข้ามาในแล้ว โอ้ เบิ่งฮ้านค้าพุ้น FC แต่ว่าเบิ่งเอาจักชาติใดต่อชาติใดมา บ่มีแต่มีทั้งลาว มีเวียด มีเขมร มีครบเบิดทุกชาติ แขกขาว แขกดำ เป็นบ่อนที่ว่าเขามาช้อปปิ้งมื้อวันหยุดเด้เนาะ เฮาก็ยืนถ่ายแต่ละมุมละมุม เอาบ่อนละ 30-40 เซเคนด์ให้เบิ่งซื่อๆ ว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะ เพราะ Marché aux Puces ตัวนี้ หรือว่า flea market ตัวนี้ เฮามาถ่าย ปีนี้เฮามาถ่ายเทื่อที่สองนี่นะ ปีกายนี่เฮาถ่ายเทื่อหนึ่งเนาะ ปีนี้เฮามีเวลามาก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปเทื่อที่สองแล้วนี่นะ มามันก็ ตอนเฮามาตรงนั้นมันยัง ห้วย ปีนี้มาเทื่อหนึ่ง มาเทื่อหนึ่งแล้วมันหนาว อันนี้มาตอนนี้บ่อยากหนาวปานใด ตอนนี้มันเดือนเมษแล้วดิ เด้ เฮาก็หันกล้องไปเบิ่งคนย่างไปย่างมา มึงจักหน่อยเฮาสิลงไปถ่ายทางล่างพุ้น คนมันสิหลายบ่นี่ แต่ว่าให้เบิ่งเอา หมู่ไผหมู่มันเด้อ บ่จัก เฮาบ่ฮู้จักเขาดอกอยู่ในนั้น เฮายืนถ่ายอยู่ เขาเจ้าหักย่างมาหาเฮาเอง เฮาอยากได้บรรยากาศว่า นี่ๆ แต่ว่ามันอยากลม ลมวืดๆ พุ้นน่ะนี่นะ โอ้ พุ้นน่ะ ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เด้อ เสียงลมมันอยากแฮงหน่อยหนึ่ง พุ้น โอ้ เฮาก็ได้หันมาใส่เจ้าของแล้วก็หันเอากล้องพุ้นน่ะ สังเกตเบิ่งผ้าอันขาวๆ เขาเจ้ามุงนะพุ้นน่ะ ลม บังเอิญมื้อนี้ลมอยากแฮงหน่อยหนึ่งมื้อนี้นะ โอ้ จักเป็นจั่งใดพุ้นน่ะ ลมแฮงแล้วดังกวาดกวาดพุ้นน่ะ อุตส่าห์ฟังเอาเด้อ เฮาก็บ่เฮ็ด บ่ได้เปิดแฮงดอก เสียงลมก็ได้ พุ้นเด้ อันนี้พวกเขาซื้อ เขาก็ย่างไปซื้อนะฮะ มามันยังบ่เห็นคนลาวเทื่อ เห็นแต่เวียด เห็นเขมร ขแมร์เห็นอยู่นี่ โอ้ บ่อนนี้ขายนี่เขาเจ้าขายมันลมแล้วคนก็บ่อยากหลายปานใดไว้มื้อนี้นี่ ฮ้านขายเครื่องหลายอยู่ คนซื้อหากบ่หลาย ຄິດວ່າມັນຊິຮ້ອນເນາະ ມັນເປັນລົມຊ້ຳ ວືດວາດວືດວາດ ເຮົາກໍມາຢືນຢູ່ແຈຊ້າຍແຈຂວານີ້ ນີ້ຈະຫັນກ້ອງໄປແຈນັ້ນແຈນີ້ ເຂົາກໍເບິ່ງຢ່າງໃຫຍ່ນີ້ລະ <laughs> ເຂົາກໍເບິ່ງນີ້ ນີ້ມຸມນີ້ຄົນຫຼາຍຢູ່ແຈນີ້ ໂອ້ ສະອອນບັນຍາກາດທ້ອງຟ້າງາມຫຼາຍເນາະ. ເບິ່ງແມ້ ເບິ່ງທ້ອງຟ້າພຸ້ນນະ ປາດໂທ້ ບໍ່ຄິດວ່າຊິມີລົມ ຄິດວ່າແດດບັກງາມໆເວີຍເນາະ. ເຮົາກໍມາຢືນຢູ່ສີ່ແຍກອີກ ບັດນີ້ເຮົາມາຢືນຢູ່ແຈນີ້ເບິ່ງ ສັງເກດເບິ່ງວ່າເຫັນຄົນປະເທດເຮົາບໍ່ວ່າຊັ້ນ. ຄົນໄທຄົນລາວບໍ່ເຫັນເວີຍມື້ນີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມາບໍ່ ມັນລົມ. ມີແຕ່ຝຣັ່ງ ມີແຕ່ພວກອາຣັບ ແຂກຂາວ ພວກອິນເດຍ ບັງກະລາເທດ ພຸ້ນ ແຄນາດຽນກໍມີນີ້ນະ ຄີເບັກກົວນີ້ນະ ປົນກັນຢູ່ນີ້. ນີ້ພຸ້ນນີ້ມີແຕ່ຄົນ ມີແຕ່ເຄື່ອງ ບໍ່ເຫັນຄົນບໍ່ນີ້. ຄັນຄົນຫຼາຍໆແທ້ຊິແມ່ນເດືອນຈູນພຸ້ນລະ ເດືອນ 6 ເດືອນ 7 ນີ້ ປາດໂທ້ ຍ່າງນີ້ສ່ຳບຸນນະພີ່ນ້ອງ. ມັນຊິມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ ຮອດຍາມນັ້ນລະຊິມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ.
ມາທ່ຽວກັບມາດາມມື້ນີ້ນະ. ຍິ້ມເບິ່ງດູ ເມື່ອຍບໍ່? ໄດ້ຫຍັງໄດ້ມື້ນີ້? ຮະ? ໄດ້ອະໄລບ້າງ? ແມ່ນຫຍັງ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງຮະ? ຕາກຊີ້ນ. <laughs> ໄປ ວັນນີ້ກັບ ເຮົາກໍໄດ້ ນີ້ ໄດ້ຫີບອີກມື້ນີ້. Yes ຊື້ຫີບຊິເດີນທາງ 50 ດອນ. Yes ຊື້ເຄສຊິເດີນທາງແລ້ວ. ໂອ້ ເພິ່ນໄດ້ຫຍັງຫຼາຍທີ່ນະ ໂຊເບິ່ງດູຫຍັງຫັ້ນນະ ໄດ້ຫີບ ໄດ້ແນວຕາກຊີ້ນອີກ. <laughs> ໄປ ໂທ້ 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 ເອົາຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍມື້ນີ້. ໂອ້ ມາດາມຫິ້ວມາຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍພຸ້ນ ຫີບກັບແນວຕາກຊີ້ນມາຖືຊ່ອຍພຸ້ນນະ ໂຊອີກ. ໄປ ເມືອບັດນີ້ເຮົານະ ຊັອບປິງເບິດເຍອະແຍະເລີຍມື້ນີ້.
ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງແຄ່ນີ້ສາກ່ອນເນາະ. ຂອບອົກຂອບໃຈນຳ FC ຂອງ Savang Channel ເນາະ ທີ່ວ່າຕິດຕາມຊົມມາຕະຫຼອດ. ຊົມແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດ Subscribe ໃຫ້ນຳແດ່ ດຽວນີ້ໄດ້ 440 ແລ້ວ. ອ້າວ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ພົບກັນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ໂຊກດີທຸກທ່ານ ບາຍບາຍ.